สวัสดีค่ะพี่น้อง ยากหลายเนาะเกิดเป็นมือเป็นวันมา ยากน้ำไข่น้ำป่วยกับบ่เศร้าง่าย โอ้ยว่าสิไปใส่ก็ไปบ่ได้ เพราะว่ามันป่วยมันไข้ ยากน้ำป่วยน้ำเจ็บ ที่ละคนเฮามันบ่แน่บ่นอน จะได้จังสิว่าคนมันแน่แน่มันนอน จักสิตายวันตายพรุ่ง ก็ยุ่งกับหินบินไป ยี่วี <laughs> บินไปถือผู้ใจดีเขาว่าตก ก็บ่ม่วย บินไปถือผู้เขาช่วย ผู้คนใจ โหดร้าย ฆ่าตายจ้อย คิดว่าถึงซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาก็คือกัน นั่งอยู่ โอ้ยนั่งอยู่ซื่อๆว่าสิบ่ตายง่ายดอกข่อยว่าซั่น บ่เจ็บบ่ป่วยกำลังแข็งแรงตึงตึงอยู่โอ้ยอย่าไปคิด ว่าสิเป็นมันก็บับแบบไปโลดดอกอีแม่ เพิ่นจังว่าคนเฮานั่นชีวิตคนเฮามันบ่แน่บ่นอนอืม ว่าจังได๋ก่อนลำมา เออมาว่าให้พี่น้องฟังในดอกมาขายของอยู่นี่ล่ะ อยู่หน้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หน้าประปานี่ละอืม เพิ่นว่าชีวิตคนมันบ่แน่บ่นอนพะนะ คือข่อยเดี๋ยวนี้ล่ะก็เป็นงูสวัสดปวดหัวพี่น้อง โอ้ยปวดจนบ่มีกะจิตกะใจเฮ็ดอีหยัง มื้อนึงข่อยว่าข่อยสิตาย <laughs> เออ ฮอดบ้างฮอดข้าวมันก็บ่ตายดอกละวะ ฮอดฮอดทางฮอดข้าวมันเฮ็ดอยู่จังไดก็ตาย อืมรักษาไว้ก็บ่ฟัง ผู้เจ้าหนึ่งรถเหยียบจนแอวขาดก็ยังบ่ตายดอกเนาะ เพิ่นจังว่า แล้วคนฟังเอ๋ยชีวิตคนเฮานี่บ่มีหยังสิแน่วแน่ ฟังเบิ่งแน่พวกพี่น้องมาฟังไว้แล้วหินตอง ชีวิตของคนเฮา ต้องมีเก็บมีไข้มีตายแล้วมีแก่ บ่มีไผสิรอดพ้นขั้นไปได้ดอกทองคน ไผกะลีกบ่ใน ไปกะไปน้อบ่พ้นคือเกิดแก่เก็บตาย ตั้งแต่องค์สัมมัง กะลีกนี้ บ่มี เอ้ย พ้น คุณแม่เอ๋ยเพิ่นแหงหลิงเห็นหูสัพพันอยู่แก่งซอง เพิ่นยังหลีกบ่ได้กะตายทิมคือจังเฮา ชาวพี่น้องคิดเบิ่งให้มันคักแน่เด้อ นับภาษาหยังเฮาเฮ็ดจังได้โอ้ย สิหนี พ้น เพิ่นว่าความตายนี่มันแขนคอ สุบาทยางเว้านำกันอยู่ซุมือข้าวน้อยพันว่าตาย พ่อกับแม่เฮาเอ๋ย พ่อแม่เฮาทุกเขตค่ายให้ตั้งต่อทางกุศลแน่เด้อ สิได้เป็นหนทางไปสู่เมืองสวรรค์ฟ้า พากันไล่ลาทิมตัดตัณหาตัวกิเลสแน่เด้อความ โกรธหลงให้ละเว้นตัดทิมให้ห่างหนี ตัณหาร้อยแปดนี่ให้ไล่ละมันเสีย ให้มันหนีไกลไกลอย่าให้มันดอกมาไกล ไผให้ตัณหาหุ่มคุ้มจิตใจบ่แก่งซองมองบ่เห็นบ่อนเบืองสวรรค์ฟ้า นั่นอยู่ใส อยู่มองใดล่ะพี่น้องเมืองสวรรค์ ข่อยบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อ เพิ่นว่ามันดีดีพะนะ น่ะมีแต่ความคันอยากได้ โลภมากคันโลภะ หมู่เพิ่นพาทำทานโตอาณาแต่ลาย ใด บ่คิดเห็นภายท้ายความตายสิมาเว และยามเจ้าตายนั่นแหม่ แม่นมีเงินห้าร้อยล้านเอาไปนำกะบ่ได้ คันตายแล้วอย่าสะฟัน จักผู้ใดว่าดอก จักผู้ใดว่าเอาไปนำใด มันเอาไปนำบ่ได้จักคนดอกอันใดก็ได้ อืม ไปนำเฮาบ่ได้ นั่นยามเมื่อเฮาตาย และสิ่งที่ไปนำเฮา นั่นละเด้อคันเอื้อยอ้ายบัดยามเมื่อเฮาตาย คือผลบุญสินทานสิ่งสิไป นำเฮา ได้ แล้วผลเฮาที่ทำสร้างสิเป็นทางให้เฮาไต่ บุญที่เฮานอสร้างไว้สินำขึ้นสู่สวรรค์เอ้ย เดี๋ยวนี้นั่นเฮายังอยู่เมืองมนุษย์ แล้วคุณแม่เอ๋ยให้รักษาศีลธรรมสร้างกุศลเอาไว้ เฮาควรถือศีลห้าภาวนาแล้วตั้งต่อ บูชาคุณแม่พ่อ บูชาคุณพ่อแม่เจ้าคะแลงเศร้าอย่าสะลืม ให้ตักบาตรจาดน้ำหาพ่อแม่ผู้มีคุณ แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญที่เฮาสร้าง ให้แก่สรรพสัตว์พร้อมเดียรฉานขันน้อยใหญ่ ควรอุทิศหยาดน้ำให้ บัดยามในดอกแก่เขา อินพรหมยมยักษ์พร้อมทวยเทพ อาลักษ์ อินพรหมยมเทพพร้อมทวยเทพรักษาเฮา ทั้งเจ้ากรรมนายเวรอุทิศบุญให้เขาพร้อม และยามจินนอนพากันไหวหาบุญคุณของพ่อแม่ ครูอาจารย์เจ้านำเน ผู้เพิ่นสอนคันสั่งสีมีความรู้เอ้ยอยู่สบายมีความรู้ อยู่สบายสายเด่น นำเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ลันนาง ลำใส่ ลำใส่ดอกในดอกพี่น้องบ่มีแค้น นั่งอยู่ผู้เดียวขายของก็ขายบ่ดีบ่ดีมื้อนี้วันอาทิตย์ บ่มีผู้มาซื้อขายดีอยู่แต่ว่าบ่มีผู้มาซื้อ บ่หายบ่ด่าผู้ใดดอกไผไกลไปไกลมาก็เอิ้นเพิ่นซื้ออยู่ ซื้อมักแตงได้จ้า มักพริกก็มีมักแข้งก็มีซั่นดอกว่า เว้านำเพิ่นดีดีดอกแต่ว่าเพิ่นผันบ่ซื้อนำ เพิ่นว่าโอ้ยอิ่มละละอันไหนก็ได้เพิ่นว่า อ่ะก็สร้างหัวมันเถอะเนาะแม่ใหญ่เนาะธรรมดาล่ะคนเฮามันก็บ่เลื่อนบ่เลื่องปานใดล่ะ อ่าก็บ่เลื่องเสมอไปบ่คือกันกับคือกันละกับน้ำมีมือขึ้นมือลง มือจังหนึ่งหม่องจังหนึ่งก็ท่วมเอาว่าซั่น หม่องจังหนึ่งก็แล้งว่าซั่นแปรล่มแปรตายต้นข้าวต้นกล้าตายหมด เออมองจังหนึ่งเป็นน้ำท่วม เขาก็เน่าตายอีกคือเก่าล่ะพี่น้องมันบ่พอดี เพิ่นว่ามันบ่เลิงบ่ล้วนเสมอไป อ่าเฮ็ดอีหยังก็คือกันชีวิตคนเฮาก็คือกัน มิฉะนั้นก็สร้างน้ำทำบุญไว้นำหากินหาทานหากินหาเก็บ พอได้ อ่าเป็นได้ปัวเจ้าของยามเจ็บยามป่วยมีแต่กินกับกินบ่มีเก็บก็บ่แม่นแนวมีตั้งแต่เก็บกับเจ็บหลายบ่กินบ่ทานจักอันจักแนวก็บ่มีบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นเพิ่นว่าให้เดินทางสายกลาง เดินสายกลางคือพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าเข่งหลายมันก็ขาด เออย่านหลายมันก็บ่ม่วน เออคันเอาพอดีเนี่ยล่ะเดินสายกลาง เออ เออให้ตะลูกตะเต่าว่าถ้าเขาบ่ดีเขาก็สั่งเฮาจ่อย บ่บอกว่าสอนหลายเขาก็บ่พอจักความ เนาะ เอาเฮ็ดให้มันเป็น เดินทางสายกลางไป ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง เอฟซีแม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทอง เอ่อยังค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมหามีการมีงานก็เอิ้นใส่ โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกสี่สองศูนย์สี่แปดเด้อแม่เด้อ เอ่อ YouTube ก็ช่องยายหม่องใหญ่ทอง ชาแนล สำหรับขอบคุณค่ะ